องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนจังหวัดขอนแก่น วันนี้ที่อาคารผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินชั้น 2 โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกระนวนที่มีการดำเนินโครงการและนวัตกรรมที่พัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์ 4 ด้านรวมทั้งโครงการเฉลิมพระเกียรติอย่างการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคปีในโอกาสนี้องคมนตรีได้มอบแนวทางในการส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงให้บริการประชาชนในอำเภอกระนวนและอำเภอใกล้เคียง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์ฝึกอาชีพศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อเยี่ยมชมศูนย์มินิธัญรักษ์และติดตามผลการดำเนินงานโครงการมินิธัญรักษ์โดยผลสำเร็จของโครงการคือผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดสามารถกลับสู่ชุมชนและประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ นอกจากนี้องคมนตรียังได้ร่วมพบปะให้กำลังใจผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูจำนวน 50 คน ซึ่งอำเภอกระนวนร่วมกับผู้นำชุมชนและครอบครัวนำเข้ากระบวนการบำบัดฟื้นฟูพัฒนาร่างกายและสภาพจิตใจรวมทั้งพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพโดยน้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตเพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูกลับไปใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ